มาละ
มาม้าก่อนหน่อย
กอดอะไร
ก่อนหน่อยไม่อยู่หนึ่งวันคิดถึงจังเลย
โพ โพโพโพเสร็จยังครับ
เมื่อกี้ยังไหน เออเหลือน้ำผึ้งครับเหลือน้ำผึ้ง
มาม้าขอตังค์หน่อย
ไปโพเลยไปโพเลยไปโพเลย
ไม่ให้
เอาตังค์หน่อย
ไม่ให้
เอารถเอาเอารถ
มาม้าเอาตังค์
เอารถเอารถไว้นี่แหละเดี๋ยวไปพาวเดี๋ยวเอานี่ให้เอาเอาเงินให้เลขอะไรขึ้นมา เลข
สองสองเก้า
มาม้าเอาตังค์หน่อย
ขึ้นมาเพื่อน
มาม้าขอตังค์หน่อย มาม้า
ไม่ให้ ไม่ให้
ถ้ามาม้าไม่ให้ผมผมจะไม่เล่นแล้วผมไม่มีตังค์สักกระบาทเดียว
ใช่เหรอ
เออไปโพไป
ใช่ผมตังค์หมดแล้วไม่อยากเชื่อเลยว่าผมจะไม่มีตังค์
ไม่อยากเชื่อเหมือนกันนะว่าจะไม่มีตังค์อ่ะ
เกิดว่า
วันวันหนึ่งทำแต่ทรงอ่ะ
ผมก็ฟาร์มผมก็ฟาร์ม เพื่อนผมก็เห็นพี่พี่ชายเห็นผมฟาร์มไหมพี่คนเนี้ย
เฮ้ย
เป็นแฟนกันเนี่ย
น้ำมันไปไหนอ๋อ
แดงอ่ะก็เห็นผมตกปลาไหมพี่ตอบหน่อย
ใช่ใช่ครับใช่
เป็นไง
เขาก็พูดไปเรื่อยเหมือนเหมือนเองนั่นแหละดับ
ไม่จริงครับพี่ดาฟาร์มตลอดจริง
เป็นไง
ใช่เหรอ
ฟาร์มตลอด
ผมเห็นตกปลาตลอด
แต่ว่าผมไม่มีตังค์ก็ผมตายบ่อยอ่ะ
แล้วยังไงต่อตายแล้วต้องทำยังไงมันก็ต้องฟาร์มต่อไหมอ่ะ
ผมก็ฟาร์มก็ผมมีตังค์เท่านี้ผม
แล้วทำไมไม่ฟาร์มฟาร์มอะไรอ่ะ
พัน
ฟาร์มแล้วทำไมถึงไม่มีตังค์อ่ะ
เมื่อวานอ่ะผมมีตังค์ตั้งสองหมื่นแต่วันเนี้ยผมมี มาม้า
อะไร ไม่ให้ โอเคดิ้นไปเลยดิ้นไปเลย ก็ไม่ให้อ่ะ ไม่มี มีคนอื่นนั่นแหละ
มาม้ามีแฟนแล้วเหรอเอาไปให้แฟนหมดแล้วใช่ไหม
ยังไม่มีแฟนแฟนอะไร
มาม้าเอาไปให้แฟนหมดแล้วเหรอ
ไม่มี เสร็จแล้วขึ้นรถ เร็วๆอย่าลีลา
เฮ้ยเฮียขับเจตเตอร์เลยเหรอวะโคตรรวยอะ
ทำไมพี่ถึงพูดแบบนั้น
ฮัลโหลเพื่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ผมไม่เคยเห็นพี่ฟาร์มเหมือนกัน
อย่ามึนดิอย่ามึนดิขึ้นรถขึ้นรถเร็ว
ไม่ต้องมาสั่งกันถ้าเกิดว่าไม่รักก็ไม่ต้องมาสั่งกันอีก
อ้าวไอ้เฮีย ยู ไอ บั๊กเฉยเลยสัตว์ ยู ไอ น้ำมันอะ ไปเก็บองุ่นดีกว่าเพื่อนผมว่าหาตังค์ดีกว่าชิล
เหี้ยเสียคนเนี้ยเสียเสีย
ฮัลโหลมีเงินมีเงินเท่าไหร่แล้วครับคุณอะ
ๆเราเหรอเหลือแค่แปดหมื่นเองตอนเนี้ย
มีเท่าไหร่ละ
มาม้าขอสามหมื่น
ไม่ให้
ทำไมอ่ะ
มีเหตุผลไหมที่ต้องให้อ่ะ
รวยอะรวยอะรวยอะ
อยู่ไหน อยู่ไหนหรอ
โคตรรวยอะดาวคนนี้โคตรรวยอะ รวยจริงเพื่อนขอหมื่นหนึ่งเลยผมเลข
อยู่ไหนหรอ
หนึ่งหกเจ็ดสี่ขอหมื่นหนึ่ง มีปะ
ผมอยู่ไหนไม่รู
ไม่มีเลยครับ
รวยอะ
้มาม่าไม่ให้ตังค์ผมด้วย
อ่าแล้วบอกมีแปดหมื่น
ผมไม่อยากเล่นแล้วอาจจะไม่ได้เจอผมอีกตลอดไปเพราะว่าผมตังค์หมด
ไหนบอกมีแปดหมื่น
อย่างอแงอย่างอแงอย่างงอแง
ไหนบอกมีแปดหมื่น
ผมจะเอาจากมาม่าคนเดียวเพราะว่ามาม่าไม่ยอมตอบหนึ่งวัน
ไหนบอกมีแปดหมื่น
ก็เมื่อวานไม่ได้เข้ามาไม่ว่าง
ไหนบอกมีแปดหมื่น
ผมไม่อยากเอากับใครแล้ว
ก็มีก็มีแปดหมื่น
ก็บอกตอนแรกบอกไม่มี
คนอื่นอะ ให้ตังค์ผมตั้งเยอะมาม่าเป็นมาม่ามาม่าไม่ให้ตังค์
ใช่เหรอ ใครให้ตั้งเยอะอะแล้วทำไมถึงไม่ไปขอเขาอ่ะ
เขาอะจำชื่อเขาไม่ได้แล้ว ผมจำชื่อเขาไม่ได้แล้ว มาม่าเอาตังค์มา มาม่าเอาตังค์มา
ซ่อมรถกัน
ไม่ให้ครับไม่ให้
ซ่อมรถไปหนึ่งเพื่อน
ซ่อมรถยังเนี่ยเพื่อนอยากซ่อมรถแล้ว
แล้วลงรถทำไมอ่ะ
ขึ้นมา ทั้งหมุนแม่งไกลว่ะ อ๋อเลยมา แล้วเพิ่งมาเหรอครับ หรือมานานละ
มา มานานแล้ว
กี่โมง
ประมาณทุ่มหนึ่ง
โกหกไปะเนี่ย
ไม่เราก็ยืนไอ้นี่ไว้ไงยืน เอ เอฟ เค ไว้
ผมไม่ได้ถามเนี่ย ผมแค่ถามว่าโกหกหรือเปล่า
ไม่ได้โกหกครับ
เออก็แค่นั้นนะ
มาม้าหนูมีบัตรออโต้ด้วยนะ
บัตรไอไอไอบัตรคูณสองมันมันสามวันป่ะครับหรือว่ามันแตกอะ
มันตลอดไปนะสีทองทองใช่ไหม
ครับผม
ใช่ มันก็อยู่ตลอดนะ
อ๋ออยู่ตลอดใช่ปะ
ใช่ใช่
อันนี้ต้องไปเก็บเต่าใช่ไหมอ๋อเก็บเต่า
ใช่ คุณไม่เคยฟาร์มรอบเมืองเหรอ
ไม่เคยครับผมไม่มีรถจนเลยเลย อ๋อแล้วน้องไปไหนครับน้องฝุ่นไปไหนละ
คุณเหรอก็น่าจะฟาร์มอยู่เหมือนกัน
ฟาร์มอะไรครับ
ก็น่าจะรอบเมืองเหมือนกันเนี่ยแหละ
มากี่คนอ่ะ
พวกฝุ่นน่ะเหรอน่าจะสามสิบมั้ง
ใช่ เยอะอยู่นะ สามสิบ
ใช่ใช่
แล้วเมื่อวานไม่ได้มาเลยครับ
ใช่ครับใช่เมื่อวานเราไม่ได้มา
ไปไหนครับ ไปไหน
เราทำธุระ
ธุระอะไรครับ
เราไปกินข้าวนอกบ้านมา
โกหก
เอ้าเรามีเหตุผลอะไรทำไมเราต้องโกหกด้วยล่ะ
ในความทรงจำทำให้ฉันยังกังวลใจดวงนี้มันจะพังไม่มีหวังมีอารมณ์ไปแต่ถ้าที่จะไป นิวอยู่ไหนหรอเขาว่านิวอะอยู่นี่ไม่ใช่หรอ
ริเวอร์อีกแล้วผมว่า แม่งโหดเว้ยตอนเนี้ยแม่งโหดจัดอะใช่ปะ
คุณรู้ใช่ไหมว่าต้องไปที่ไหนต่อ
ตรงมาปะ
อืมใช่ใช่
มันเก็บกี่อย่างนะหกอย่างอะ
อืมไปโพลแล้วก็มันก็จะมีหัวหอม
เด็กน้อยไม่ต้องโชว์เพราะว่าโปรมันไม่ใช่ลีน yeah อ๋อฮะอ๋อฮะ เฮ้ยเงียบทำไมอ่ะ
ก็พูดอยู่คนเดียวคนอื่นเขาก็ต้องเงียบไหมอ่ะ
ไม่เห็นมีใครคุยกับผมเลย ผมขออนุญาตลงรถแล้วนะถ้าเกิดว่าไม่คุยกับผมอ่ะ มาม้าไม่รักเหรอ
แล้ววันนี้เป็นอะไรอ่ะ เมื่อวานแค่ไม่ว่างเฉย
ใช่เปล่า
ๆใช่ ใช่ครับ
รอเธอตรงนี้ดีแล้วฉันไม่ต้องการโลกคงหยุดหมุนมาม้าเห็นหมอกสีขาวไหม
เห็นเห็นครับเห็น
ข้ามปะ
เธอเป็นอย่างไรฉันอยากรู้
ดาบ
เพราะฉันดูเธอไม่ออก และยังไม่เข้าใจ
พี่ชายพี่ชาย
บางทีเธอเป็นหนึ่งหมอกขาวและบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน
พี่ พี่คนร้องเพลงอ่ะ พี่คนร้องเพลงอ่ะ
หวัดดีงับ
พี่มีแฟนแล้ว
ยังไม่มี
จีบได้ไหมล่ะ
พี่ไม่ใช่ผู้หญิงพี่ห้ามจีบนะ
ผมชอบพี่อ่ะ
ผมอะ เป็นซามูไรนะ
มันหมาหรือหมูอะ
หรอผมชอบเลยอ่ะคือแบบซามูไรเลยอ่ะ ไปละพี่ หาผัวดีกว่า
คนเยอะจัด
พี่รู้จักชาวแก๊งไหม
แก๊งอะไรพี่
แม็กปะ
ครับพี่
แม็ก
ว่าไง
โอเค
แก๊งเกาะเพชรเจ็ดสี
เปล่าเรียกเฉยคิดว่าจำผิด
มาม้าขอข้าวอันนึงมาม้าข้าวจะหมดแล้ว
มัน
มาม้า
กระเป๋ากระเป๋า
อันนี้ลูกพี่เหรอ
หนึ่งแปดสี่เก้า
ไม่ใช่ไม่ใช่กระเป๋าอะไรนะ
อ๋อ
เออไม่เอาแล้ว ไม่อยากมีหมาม้าคนใหม่แล้วหมาม้าคนนี้บอกว่าไม่ใช่ลูก
เองโดนเขาทิ้งแล้วหรือเปล่า
ไม่อยากไปแล้ว ไม่อยากนั่งรถสีน้ำเงินกลับละ
เองโดนเขาทิ้งแล้วหรือเปล่ามันผ่อนรปภ
เอาแล้วดื้อทำไมอ่ะแล้วดื้อทำไมอ่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะ พูดอะไรก็ไม่ฟังอ่ะ
ผมไม่คิดเลย ผมไม่อยากฟังผมอุดหู
ไปแล้วพี่ครอบครัวทะเลาะกัน
เช็ดรถแก้ยังวะเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮียแก่แล้วว่ะ เยสหล่อ
ไปเลยอู้ อย่าชนรถคนอื่นมั่วดิเพื่อน มันจะโดนจับเอาหนา
โหโคตรโคตรเยอะตรงเนี้ย
พี่พี่ครับผมอยากได้ห้าอันนะขอได้ไหม ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
สกอร์เท่าไหร่ล่ะครับที่นู่น จบยัง เมื่อวานเอาให้
ผมไม่สนหรอกนะ
เออ ผมเข้ามาช้าหน่อยนะครับ
พี่ พี่ พี่คนนี้อะเป็นแฟนหน่อย
อะไรนะคุณ
ผมบอกว่าผมเข้ามาช้าหน่อย
โอเคครับโอเค
นี่ไงเป็นแฟนผมไหม
แล้วแล้วแล้วเราต้องรอไหมอ่ะหรือว่ายังไง
พี่อ่ะพี่ทากาเย็น
ช้าของคุณนี่กี่นาทีหรือว่าเป็นชั่วโมง
เดี๋ยวโทรหาครับเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวโทรหา
หวัดดีหวัดดีพี่แพนกวิน
คุณได้ยินเราไหมอ่ะ
ได้ยินเดี๋ยวช้าเดี๋ยวโทรหา ถ้ามาแล้วเดี๋ยวโทรหาทำอะไรก่อนก็ได้ครับ
สวัสดีพี่สวัสดี
เช
มาพี่พี่ชายสวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำอะไรครับพี่
เพิ่งไปโพเหมืองรัวๆเลยเนี่ยห้าพันก้อน
โห
เปื่อยหมดแล้วเนี่ย
ขยันจังอะ
พี่เป็นอะไร
ของพร้อมแล้วนะ เงินมาได้เลย
ได้พี่เดี๋ยว
ความขึ้น
ได้พี่เลิฟ เดี๋ยวเอามาให้พี่
จากไป
ขยันจังวะห้าพันก้อนเลยเหรอ
จริงๆมันหมื่นก้อนอะ พี่โพวันละหมื่นก้อน
โห พี่ไม่ไม่ ไม่ไม่ง่วงมั้งเหรอวะพี่เหมือนก้อน
เสกหรือเปล่าอันนี้
ง่วงดินอนน้อย
ฮะ ใครอ่ะ
ฮะ
เสกหรือเปล่าเหมือนก้อนเนี่ย
ใช่ใช่เสก
อะไรนะ
เวอร์เกิน
รู้ได้ไงเนี่ยโหอุตส่าห์ไม่ให้รู้แล้วนะเสกหมื่นก้อน
จริง ขอขอขอตรวจสอบนะ
ตะกี้เสร็จยังตะกี้เสร็จยังอยากไปเทสงานแล้วเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวรบกวนอันนี้หน่อยครับโอนเงินเข้าบัญชีสองศูนย์หนึ่งห้าสองล้านหน่อยขอเช็คหน่อย
<coughs>
มองไม่
มีร้อยล้านเลยดิตอนเนี้ยทำไงดี
เอาดีโหรวยเกิน
ด้วย ไปแล้ว
รวยจิตล่ำซำจัดอะ
วิถีวัยรุ่นโซโล่
หมื่นก้อนนี่มันกี่ชั่วโมงนะครับ
เอ่อร้อยก้อนมันสามนาทีอ่ะ พันก้อนครึ่งชั่วโมง หมื่นก้อนก็สามร้อยนาทีห้าชั่วโมงหกชั่วโมง
โห โหบ้าจัด
เผื่อรวมรวมเวลาขับรถหกชั่วโมง
แล้วรถพี่กี่โลอะร้อยปะ
ฮะขับมอไซค์ ขับมอไซค์โพ เก็บตังค์ซื้อสี่แปดไม่อยากซื้อรถโล
พี่เป็นแฟนกันไหม
โอเค
อ่ะ
เสียงอะไรวะโทษทีครับ
เป็นแฟนกันไหม
สุดยอด
วัยรุ่นเหมืองอะ
ไม่อยากคุยกับพี่
วัยรุ่นขุดเหมือง
ไม่เอาพี่ห้ามเรียกว่าป๊าป๊า
เห็น เห็นแอคเอาอะไรไปขุดตอนไหนนี่อันนี้ขุดตอนไหนนี่
กับคนนี้อยู่
อันนี้แอบปั๊มหรือเปล่านี่
ไม่ได้ไปขุด
เห็นแบบ เห็นแบบเดินหัวสลิมไปมาอย่างเงี้ย
เฮ้ย
อ่ะโทษที
โห
หมิ่นนะเนี่ยหมิ่นนะเนี่ย
โทษทีครับโทษทีโทษที
เล้าเกิน
โคตรจิ้มอ่ะโคตรจิ้มอ่ะ
ไม่จริงๆพี่พี่ไม่ได้ขุดหรอกพี่เจอพี่นี่พี่รับซื้อมา
แฟน โอ้ อะไร
ชุดละสี่พันใช่ไหมล่ะพี่ก็พี่เอาไปโพ
ไม่ก็บอกไปเลยไอ้นี่
ชุดหนึ่งมันกี่กี่เม็ดอะครับร้อยเหรอ
ร้อยเมตรร้อยเมตรใช่พี่ก็ไปโพอย่างเดียวไง
พันก็สี่หมื่น
ไม่แล้ว
โพยับยับเลย
ปะ
เราเราก็บอกเขาดิว่าไอเนี่ยเราไอ้นี่มา
อืม
ซื้อขาย โอ ซี มา
ใช่ ซื้อโอซีมาด้วยนะ
เออ
รวยยังอะครับ ขอ connection หน่อยได้ปะของพี่เกียรติฟาร์มอะ
จริง
เนี่ย ไอ จี เอ็ม เขาแอบขายให้พี่ M ละ M ละสี่ห้าพัน
ผมขายอันนั้นถูกเกินไปเปล่าอันนี้หมิ่นนะนี่
อะแล้ว
อันนี้หมิ่นหมิ่นเกินนี่ถูกเกิน
พี่ถ้าเกิดว่าพี่เข้ามาอีกเดี๋ยวพี่เป็นแฟนผมได้ไหม
มามัน M ละหมื่นเลยเหรอ
สัก M แล้วสักแปดพันก็ได้โอเคอยู่
แฟนให้หน่อย
โอ้ย
หาดูไม่ได้เป็น story ที่ไม่โกโปร
คนจะได้แบบอันนี้น้อย
แล้วว่าแล้วเงินมันหายากเนาะ
หยอกหยอกหยอก
เออทำทำหน่อย เปิดแบบคนมันเอาไปตีอ่ะ
อ่ะแท็ก ในใน inbox inbox มาแอบขายหน่อยเดี๋ยวโอนเลยส่งเลขบัญชีมา
หยอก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 
หลังไมค์ครับหลังไมค์หลังไมค์
ต้องตามมอก่อนไหมครับ
ขี้เกียจฟาร์มแล้ว
นายกเพราะว่าเนี่ยมัน rollback ปะ
ได้ครับได้ครับได้เจอกันครับ
เจอกันครับพี่เจอครับคนเดี๋ยวเจอกันหลังเลย